เนี่ย เปิดไม่ติดนะครับ ปุ่มสวิตช์ กดจนมือหงิกมืองอแล้วก็ไม่ติดนะครับ กดแช่ไว้ ไม่ติด มันเป็นรุ่น WS 153 ปุ่มมันเป็นนิ่มๆหน่อยนึง นะครับ ทีนี้ เหมือนซาวเบลรุ่นเก่าเลย แบบซาวเบลแต่ก่อนเนี่ยเป็นแบบนี้แหละ <laughs> นะครับ ชาร์จได้นะครับชาร์จได้นี่ที่ชาร์จลูกค้าก็มาหัวเพราะหัวชาร์จเป็นแบบนี้ โอ้ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยว นี่เลย แต่มาดูอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับ ด้านนี้เป็นแบบนี้มาดูอีกด้านหนึ่ง หมุนน็อตออกมา ก่อนที่หมุนน็อตออกมาเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อนดีกว่าไหม ถอดแบตเตอรี่มันออกก่อนดีกว่านะ จะได้ไม่ช็อตนะครับ มีน็อต2ตัวนะครับ <laughs> มีแค่นี้นะครับ พอดีละทำความสะอาดด้วยพวกนี้ เห็นฝุ่นเห็นอะไรจับเยอะเลยนะครับ มีแค่นี้ครับ ก็คงจะต้องประกอบกลับคืนเข้าไปก่อน เดี๋ยวมาดูกัน มีอะไรไม่กี่ตัวนะครับมองเห็นอยู่เนี่ย แจ็คชาร์จอยู่นี่ ตัวนี้ก็เป็นไดโอดป้องกันไฟมันย้อนออกจากแบตเตอรี่แล้วก็เนี่ยเข้ามาที่แบตเตอรี่เลยตัวนี้ก็คุมการชาร์จ ตัวนี้ IC ขยายเนี่ย แล้วทีนี้พอเปิดไม่ติดแล้วก็ต้องมาวัดดูทันเตอร์มันสัก2ตัวอยู่เนี่ย1ตัว2ตัวอยู่เนี่ย การวัดมิเตอร์ตั้งที่คูณ1นะครับ เห็นเข็มนะ ตัวนี้ดีอยู่ อีกตัวขาดนะครับ ขา B ขา C ขา E B C E เป็นชนิด PNP เดี๋ยวลองอย่างนี้ก่อนนะเพื่อน ว่าเห็นเป็นทันเตอร์ตัวนี้ขาดอยู่ บอร์ดนี้นะครับ เราถอดทันเตอร์ออกก่อนนะ นี่ ค่อนข้างเล็กนะครับตัวนี้ มันเป็น Q1 Q1 นะครับ อยู่ตรง Q1 นะครับบอร์ดนี้นะครับ ผมว่าเห็นเป็นเนี่ยครับ ทันเตอร์ตัวนี้ขาดอยู่ เป็นชนิด PNP นะครับ A อะไรเนาะ <laughs> ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวต้องใช้แว่นขยายนะครับสองเป็นตัว A อะไรสักอย่างอยู่ในนั้น นะครับ เป็นชนิด PNP นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมหามาใส่ก่อนนะครับ นี่ตัวเดิม <laughs> ขาดอยู่นะครับ ผมจะใช้ทันเตอร์เบอร์ 2T นะครับ ใส่แทนตรงนี้ โค้ด 2T นะครับ 2T เด้อ 2TY เพราะว่า A อะไรเนี่ยมันผมไม่มี ผมมีไม่กี่เบอร์เลยพวกนี้ เอามาซ่อมอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้มันเป็น 2TY นะ โอ้เล็กมากนะครับ พยายามบัดกรีให้มันได้แล้วกัน มันเล็กอยู่นะครับ ทันเตอร์ที่ใส่นี่คือ 2TY นะครับ ตำแหน่งนี้นะผมเอาใช้แทนอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะได้การไหม ตัวเก่ามัน A อะไรก็ไม่รู้อย่างนี้นะ นี่นะ นะครับตัวนี้นะครับ บอร์ดเป็นแบบนี้ ติดนะครับ เป็นกับทันเตอร์ตัวนั้นแหละ น่าจะใช้ได้นะครับถ้ามันมีไฟตกคล่อมเยอะไหมดูก่อนนะครับ ทันเตอร์เบอร์นี้มันจะแทนได้จริงหรือไม่อย่างไร ไฟ 3.4 3.4 โอเคครับทันเตอร์ทำงานอย่างสมบูรณ์แล้ว เอ๊ะมันเป็นหลวมๆอยู่ที่ขั้วนี้ว่ะ โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วล่ะนะครับ ทันเตอร์เสียนะครับ บอร์ดนี้นะครับทันเตอร์ตัวนี้ขาดอยู่นะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ผมก็คงจะต้องทำความสะอาดก่อน ปัดฝุ่นปัดอะไรก่อน แล้วก็ดูขั้วตัวนี้ มันเป็นหลวมๆนะพูดถึงนะ มันเป็นหลวมๆนะโอเคครับ WS 1503 โอ้เดี๋ยวไม่รู้ยี่ห้ออะไร เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ <laughs> โอ้ เล็กมากนะครับ ใช้ 2 TY ใส่เข้าไปแทนนะครับ ก็ใช้งานได้เดี๋ยวเปิดเสียบชาร์จก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้นี่กดแล้วมันติด มันปิดยังไงวะนะครับ นี่นะ พอปิดเครื่องอยู่เสียบชาร์จเข้าไป มีไฟเห็นไหมมีไฟวิ่งแบบนี้นะครับ กด นะครับ สัมผัสเพียงเบาๆเพียงเท่านั้นก็สามารถที่จะเปิดปิดได้ แฟลชไดรฟ์ก็ทำแล้ว มันขามันหลวมแฟลชไดรฟ์มัน อุ้ยแบต low นะ
แม่นบ่แม่นบ่โนนั่นพี่น้องบอกให้เอานั่นผัวซ้อนร้อนน้ำนั่นเก่งกองบอกให้เอาดอกผู้สอนนางพันเว้าบ่แม่นแล้ว
โอ้โหดังแห้งครับกากกากเลยเนี่ยนะ ก็
เดี๋ยวนี้ฟังเบิ่งแน่นั่นพี่น้องสาวหมอลำมันเล่า
โอ้โหดังดีเว้ย
ไปบันลำบาก
เปลี่ยนเพลงได้ด้วย ถอยเพลงไหมถอยเพลงก็ได้ด้วย มันมี record ด้วยนะมัน record เลย record กด record พังเลย <laughs> เพลงหายเลย โอ้ เอามันกด โอ้ เล่นไม่ได้เลยเนี่ยโอ้ เพลงหาย กด record ก็ไปพังเลยนะครับเพลงหายเลย ไปแล้วครับวันนี้ครับ